จะมัดแบบนี้สองสองจอกนะคะสองจอกแล้วก็เอามา มัดรวมกันอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องน้องอำนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอำนวลก็มาสวนค่ะก็จะมาขุดหญ้าออกจากถั่วลิสงนะคะน้องอำนวลก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกยังไงค่ะ แล้วก็จะมาเก็บกระเทียมกลับบ้านค่ะกระเทียมก็มีโหแล้วค่ะก็แก่แล้วนะคะก็จะเก็บกลับบ้านแล้วค่ะของป้าป้าจามภูเก็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่ของแม่นะคะยังไม่ได้เก็บค่ะ ของพี่เก่งคำก็ยังไม่ได้เก็บกลับบ้านนะคะ ตอนนี้น้องนวลก็จะไปช่วยแม่ขุดหญ้าออกจากถั่วลิสงก่อนนะคะเพราะว่ามันมีหญ้าเยอะค่ะ ก่อนจะไปช่วยแม่กับป้าสามภูขุด หญ้าออกจากถั่วลิสงนะคะน้องนวลก็จะพา พี่พี เอฟ ซี ดูพริกนะคะ พริกแล้วก็แตงกวาที่น้องอำนวลมาปลูกเอ่อมาปลูกกับแม่และป้าจำพูและลุงห้วยนะคะ พี่พี เอฟ ซี ยังจำได้อยู่ไหมคะตอนนี้น้องนวลก็จะพาพี่พี เอฟ ซี ชมดูต้นพริกกับแตงกวาก่อนค่ะว่าโตโตแค่ไหนแล้วนะคะต้นพริกก็บางต้นก็ตายค่ะบางต้นก็ไม่ตายนะคะนี่เป็นต้นแตงกวานะคะยังไม่ออกลูกค่ะ บางต้นก็เพิ่งออกดอกเองนะคะ แตงกวาก็ปลูกไปเยอะค่ะแต่มันออกมานิดเดียวเองนะคะไม่ออกมาหมดค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกก็ออกดอกแล้วค่ะยังไม่ออกลูกนะคะ ต้นพริกก็ตายเยอะมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น ถั่วลิสงนะคะแม่กำลัง ขุดหญ้าอยู่ค่ะ น้ำนนก็จะไปช่วยแม่ก่อนนะคะ พริกที่นี่ออกลูกแล้วค่ะ ออกลูกเล็กๆแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ออกเยอะแล้วนะคะ ออก สองสามลูกแล้วค่ะ อีกหน่อยก็คงจะได้กินพริกแล้วค่ะ
ตอนนี้โตมาเยอะค่ะ
ตอนนี้แม่กับป้าจำพูก็กำลังขุดหญ้าอยู่นะคะ ตอนนี้น้องนนท์ก็จะไปขุดถั่วลิสงก่อนค่ะ
เพราะว่าเขาเป็น
ขุดหญ้าขุดลินมันนะคะ
เขาเป็นเจ้า เจ้าพุทธะ นับถือพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจะเลยพระเจ้าตามพุทธสังวรเลยนึกถึงพระเจ้า ก่อนอ่อนตาม ลงลงมา ลงมาลอยลอยนึกถึงที่คุณพ่อคุณแม่เฮา ปู่ย่าตายายเฮา ที่มัน มี
ตอนนี้ก็ขุดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ น้องอำนวลกับแม่ก็จะมา เก็บกระเทียมค่ะ จะมาเก็บกระเทียมกลับบ้านนะคะ
อืม
กระเทียมหัวใหญ่มากเลยค่ะ
หัวเล็กก็มีใหญ่ก็มี
ค่ะหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ
เลี้ยงเหรอ ยังไม่ได้
ถ้าถอนกระเทียมเสร็จต้องเอาไปตากแดดอีกนะคะ ตากให้มันแห้งค่ะ ถ้ามันแห้งแล้วก็จะมัดไว้นะคะ ไว้กินหรือไว้ปลูกอีกทีหนึ่งค่ะ
ร้อนมากเลย
ร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางวันค่ะ อันนี้ต้นมันเล็กๆเองนะคะ
ไอ้ผมเราไม่หลับเข้าไทย
บางหัวก็เล็กบางหัวก็ใหญ่นะคะ มันจะไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วกลับบ้านได้แล้ว
ตอนนี้น้องอำนวลกับแม่ก็เก็บกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอากลับบ้านแล้วค่ะ เอาไปตากที่บ้านนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วก็ จะเอามัดรวมกันค่ะ ตอนนี้น้องอำนวลกับแม่ก็จะเอากระเทียมกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันที่บ้านค่ะ ตอนนี้น้องอำนวลกับแม่ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะเอากระเทียมตากก่อนค่ะ นี้เอามาเมื่อวานนะคะ
โอ้ก็ไม่ใหญ่แค่นี้เอง
ก็จะตากไว้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้กระเทียมก็แห้งแล้วนะคะ ก็จะมาทำเป็นมัดแล้วค่ะ
ป๊อด ป๊อด
ตอนนี้ก็จะมัดแล้วนะคะ ก่อนจะมัดก็จะ ขุดเอาไว้เหลืองๆมันออกก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมัดแบบนี้สองสองจอกนะคะสองจอกแล้วก็เอามา มัดรวมกันอีกทีค่ะมัดรวมกันแล้วก็จะเอาไป แขวนไว้นะคะ อันนี้ก็จะมัดรวมกันแล้วนะคะ
ตักตัก แผน
ตอนนี้ก็จะไปแขวนไว้แล้วค่ะ
อย่างนี้แหละ
แขวนไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย